สวัสดีครับเหล่าชมรมคนชอบ eSports นั่นเองครับ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
<laughs> ที่ไม่ว่าจะฝนตกแดดออกวันหยุดวันพระวันเจ้าวันไหนไหนวันไหนไหนพวกท่านก็ไม่เว้นกันเลยใช่ไหมและเมื่อไม่นานมานี้ครับมีข่าวเด็ดๆที่สมาคม eSport ระดับ International และระดับจักรวาลเลยนะน่าจะต้องมีมติในที่ประชุมครับเพื่อตีฆ้องร้องป่าวประกาศให้เกมเมอร์ทั่วทุกสารทิศได้รับรู้และเข้าใจตรงกันข่าวนั้นก็ไม่ใช่ข่าวอื่นไกลครับสมาชิกชมรม
คนชอบ
League of Legends Wild Rift ชาวไทยรายหนึ่งฮะออกมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไม skin janna Forecast นักข่าวสาวสายกรมอุตุนิยมวิทยาครับที่ถูก port จากเกม PC มาลงมือถือนั้นดูหน้าตาคุ้นเคยเหมือนคนใกล้ตัวเราท่านๆเหลือเกินนะคุ้นจริงๆนะคิดไปคิดมาเอ้าสาวผมบลอนด์คนนี้นี่มันน้อง eimi fukada นี่ว่าเพราะว่าแม้แต่เพจ Official ครับเพจ Official Fan Club ของ eimi fukada ที่มีผู้ติดตามถึง 3.8 แสนคนก็ยังเห็นด้วยเลยครับว่าเอ้ยใช่มันเหมือนจริงแล้วก็แชร์เข้าไปคนก็เป็นที่ฮือฮากันมากมายมหาศาลเหลือเกินครับ
แต่เพื่อนนะครับรู้หรือเปล่าว่าไม่ใช่เพียงแค่ janna ฟอร์สแคทเท่านั้นนะครับที่หน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับคนดังในโลกของความเป็นจริง เพราะถ้าเกิดว่าสืบสาวประวัติอันยาวนานของ League of Legends แล้วนะครับจะเห็นว่ามีตัวละครหลายตัวครับผมที่หน้าตาดันไปตรงกับคนดังในวงการบันเทิง ซึ่งมีทั้งดาราบันเทิงทั่วไปนะครับรวมถึงดาราหนังผู้ใหญ่ด้วยนะ ซึ่งวันนี้ครับทางแวดวง eSport ได้รวบรวมมาให้รับชมกันแบบ Exclusive ที่นี่ที่เดียวครับจะมีใครบ้างเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับตามมาดูกันเลย คนแรกนะครับนั่นก็คือเมียคาลิฟา เมียคาลิฟานะครับผมเป็นดาราหนังผู้ใหญ่ที่หน้าตาสวยคมมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นลูกครึ่งอเมริกากับเลบานอน ดูมีเสน่ห์ชวนหลงไหลเป็นอย่างมากเลยครับยังมีคนติดตามหนังของเธอในเว็บดำส้มกันอย่างเยอะมาก รวมถึงคนไทยครับก็ติดตามผลงานเธออย่างมากเช่นกันนะครับซึ่งจากการที่ตัวเธอนะครับผมได้เล่นหนังผู้ใหญ่นะครับรวมถึงส่วนทรงองค์รวมของเธอนี่ถือว่าสุดยอดมากๆทำให้เธอขึ้นอันดับหนึ่งของเว็บดำส้มได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับเธอเองจะไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวงการหนังผู้ใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังฝากผลงานไว้ที่เว็บดำส้มอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับซึ่งหน้าตาของมีอาคาลิฟานะครับผมดันไปคล้ายกับตัวละครในเกม Valorant ครับซึ่งตัวละครที่ว่านั้นนั่นก็คือตัวของ Killjoy Killjoy นะครับเป็นตัวละครสัญชาติเยอรมันครับซึ่งความสามารถของเธอนะครับคือการตั้งป้อมโจมตีศัตรูนั่นเอง ซึ่งตัวละคร Killjoy นะครับถูกอัปเดตมาในวันที่ 4 สิงหาคมปีที่ผ่านมาเพื่อนๆคิดว่าไงครับตัวละคร Killjoy และมีอาคาลิฟาหน้าตาคล้ายกันหรือเปล่าครับมาถึงตัวละครตัวต่อไปครับที่หลายคนเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นข่าวกันมาบ้างนะครับกับตัวละคร Lux ครับตัวละคร Lux นะครับเป็นตัวละครที่อยู่คู่กับเกม League of Legends มาอย่างยาวนานนะครับรวมถึงถูก port มาให้เล่นในเกม League of Legends Wild Rift กันด้วยนะ แต่ในตัวละครจริงๆครับตัวโมเดลเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนสักเท่าไหร่หรอกครับแต่ใน MV ครับของตัว Warrior ที่เป็น Cinematic Music Video ของทาง Riot ที่ได้ทำการปล่อยออกมาเนี่ยผลปรากฏครับว่าตัวละครนี้เนี่ยหน้าตาดันไปละม้ายคล้ายคลึงกับตัวของดาราหนังผู้ใหญ่หนึ่งคนครับซึ่งดาราคนนั้นนะครับมีชื่อว่าอีวาเอลฟี่อีวาเอลฟี่ครับเป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่อายุ 19 ปี เกิดวันที่ 27 พฤษภาคม ปี 2543 เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะครับสำหรับเว็บดำส้มด้วยความที่เธอนั้นน่ารักเซ็กซี่แววตาดูแล้วน่าทะนุถนอมรวมกับหุ่นที่ชวนฝันนะครับที่ท่านผู้ชายหลายท่านนะครับผมใฝ่ฝันจะอยากได้มาครอบครอง ซึ่งในชุมชนของเกม League of Legends นะครับก็ออกมาพูดกันอย่างหนาหูครับว่าตัวละครนี้เนี่ยหน้าตามันเหมือนจริงๆเลยนะใน MV นี้เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าไงครับกับตัวของ Eva Elfie และตัวของ Lux ใน Warrior Music Video ครับและนอกจากนี้นะครับผมยังมีตัวละครหลายตัวนะฮะที่หน้าเหมือนดาราในปัจจุบันนี้มากๆเลยนะครับจนแฟนๆเนี่ยหวังให้ดาราระดับออสการ์นะครับมาเล่นหนังหรือซีรีส์ของเกม LOL ในอนาคต โดยจัดทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวละคร LOL ในเวอร์ชันคนแสดงมาให้รับชมกันด้วยครับ และนี่คือภาพส่วนหนึ่งของคอนเทนต์ดังกล่าวนะครับ คนแรกครับขวัญใจมหาชนของเราครับคีอานูรีฟเป็นยาสุโอะสกาเลตโจแฮนสันครับเป็นตัวของคาตารีนาริเวนครับเล่นโดยคาร่าเดรวินเซธครับเล่นโดยเลวิสแทนแอชครับเล่นโดยบรูคลินเดเคอร์เคทลีนเล่นโดยเอมิลี่บลันต์ตัวละครอาริครับแม่จิ้งจอกสาวของเราเล่นโดยเกมมาชานและไดอาน่าครับเล่นโดยชาลีเทอรอนซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วครับพูดถึงความเป็นไปได้เนี่ยก็พอที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทาง Riot ได้ทำการเดินหน้าจ้างคนที่จะมาผลักดันโปรเจกต์หนังและละครทีวีรวมถึงซีรีส์ในต่างประเทศแล้วนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่า Riot นั้นจะทำจริง ๆ หรือเปล่านั่นเองนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูในเรื่องที่ไม่ได้เป็นหน้าคนจริง ที่ไม่ได้เหมือนในตัวละคร LOL ครับแต่เป็นมโนภาพที่มีการสืบสาวเรื่องราวและเป็นประเด็นดราม่าในชีวิตจริงกันบ้างนะครับเรื่องราวนี้ครับถือว่าเป็นประเด็นที่ร้ายแรงมากๆเลยนะครับผมสำหรับวงการ L ซึ่งมาพร้อมกับเซราฟินแชมเปี้ยนผู้สร้างที่ตั้งใจให้เหมือนกับเน็ตไอดอลในจักรวาลเกมนี้ เพราะเธอมี Twitter มี Spotify ของตัวเองเสร็จสรรพ แต่พอเปิดตัวอย่างจริงจังผู้เล่นหลายคนดันไม่ค่อยชอบครับ จนถึงขั้นว่ามีแอนตี้เซราฟีนซะงั้นไป ส่วนหนึ่งนะครับผมก็เพราะว่าเธอถูกผลักดันออกหน้าออกตาเหมือนเด็กเส้น ได้เป็นตัวรับการแข่งขันชิงแชมป์โลก World ปี 2020 ร่วมกับรุ่นพี่ KDA อย่างหน้าตาเฉยครับ นอกจากนี้นะครับช่วงแรกเธอยังมีคาแรคเตอร์มี story ที่โหดเกินภาพลักษณ์มากจนเกินไปนะฮะ ยกตัวอย่างเนื้อเรื่องเก่านะครับ เช่น ประเด็นเอาชิ้นส่วนของเผ่าสกาเนอร์นะครับมาทำพลังงานเครื่องดนตรี หรือคาแรคเตอร์ที่ดูหยิ่งราวกับเน็ตไอดอลยุค 4G และที่หนักที่สุดนะครับก็คือเรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ครับดราม่านี้นะครับผมเกิดขึ้นตอนที่เซราฟีนถูกเปิดตัวใหม่ๆครับและมีสาวสวยหนึ่งคนนะครับผมนามว่าสเตฟานีได้ทำการอ้างตัวเองครับว่าเคยมีสัมพันธ์สั้นๆ กับพนักงาน Riot Games ผู้สร้าง League of Legends ได้ประกาศว่าตัวของเซราฟีนนั้นได้ถูกถอดแบบมาจากตัวเธอชัดๆเลยครับโดยเธอนะครับให้ข้อสันนิษฐานไว้หลายอย่างอาทิเช่น 1. แฟนของเธอวงเล็บว่าในตอนนั้นนะครับรับผิดชอบงานของ KDA ข้อ2นะครับก็คือชื่อของเซราฟีนนั้นกับสเตฟานีคล้ายกัน จัดข้อที่ 3 ครับวันที่ 19 กันยายนวันที่เซราฟีนได้โพสต์บนโซเชียลประกาศร่วมงานกับ KDA นั้นตรงกับวันเกิดของสเตฟานีพอดีเลยครับและข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะครับระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดทกันนะครับผมพนักงานหนุ่มของ Riot เคยเอาภาพของเธอไปให้เพื่อนที่เป็นนักวาดภาพของ Riot ดัดแปลงให้เป็นตัวการ์ตูนและส่งกลับไปเป็นของขวัญและในช่วงที่คบกับเธอก็ส่งภาพตัวเองหลายภาพให้แฟนหนุ่มคนนี้ซึ่งบางภาพก็ดันคล้ายกับภาพตัวละครอย่างเซราฟีนเสียเหลือเกินครับสุดท้ายนี้นะครับผมบทสรุปไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่า Riot ได้ปิดทวิตเตอร์ของเซราฟีนอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ
ส่วนอีกเรื่องที่เป็น story สมัยดึกดำบรรพ์ครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของคนหน้าเหมือนนะ แต่เป็นเรื่องของคนที่หน้าใช่เลยครับ เพราะว่า skin ลูเซียนสไตรเกอร์ครับ skin ลูเซียนมาดนักฟุตบอลจอมดุที่มีเอ็ดการ์ดดาวิดเป็นต้นแบบนะฮะ ก็มีประเด็นดราม่าเหมือนกันครับ ตอนนั้นครับ Riot ได้เอานักกีฬาเจ้าของฉายาพิทบูของยูเวนตุสนะครับมาทำเป็น skin แล้วก็ช่วงแรกๆแกก็ออกมาทวิตขอบอกขอบใจ Riot ครับที่เอาไปทำ skin อย่างสมเกียรติโอ้โหไม่ลืมเฮียจริงๆเกมนี้ดีมากเลย เพราะว่ามีผู้เล่นมหาศาลเฮียก็จะได้ดังไปด้วย แต่ไปไปมามาครับไปไงมาไงไม่รู้ครับเฮียเอสแกประกาศออกมาทันทีครับว่าจะฟ้อง Riot ครับแล้วก็มีการพูดคุยกันชดใช้ค่าเสียหายนะครับจนถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องกันเลยแหละ สุดท้ายครับ Riot เป็นฝ่ายแพ้คดีก็ต้องลบ skin นี้ออกจากเกมไปอย่างถาวรครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ Riot ยังไม่เปิดเผยแล้วครับว่าพวกเขาเอาใครเป็นต้นแบบการทำ skin นะปล่อยให้เป็นปริศนามาโดยตลอด และพวกเขาเคยออกมาให้ข้อมูลครับว่าจะไม่มีวันเลยครับที่จะเอา fan-made หรือว่า skin หรือว่าไอเดียต่างๆนะฮะที่เกิดจากผู้เล่นครับมาเป็น skin ของแท้ในเกม เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องฟ้องขึ้นโรงขึ้นศาลตามมาได้ในอนาคตนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวละครมันหน้าเหมือนกับคนจริงหรือคนจริงหน้าไปดันเหมือนตัวละครรวมถึงดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็บางอันก็อาจจะจบไปแล้วนะครับบางอันก็ยังมีการพิพากษ์วิจารณ์อยู่ยังไงก็ขอเพื่อนๆนะครับลองพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชมดีๆด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแวดวง eSport ในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับและเกิดเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารของวงการ eSport นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจแวดวง eSport ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แวดวง eSport ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ